โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมากินผัดถั่วใส่หมู แล้วก็มีทอดมันไข่ดาวด้วยนะครับ วันนี้เราพร้อมกับคิวมินซีนะครับ นี่คิวมินซี เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ อันนี้คือทอดมันนะครับ
ทอดมันคำโต
ๆ ถั่วนะครับ นี่คือถั่ว อุ้ย ตกนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง 5 เราต้องรีบกินข้าวที่จะไปโรงเรียน แล้วก็เรียน หมู หมู ต้องกับไข่ดาว ต้องไข่ดาว คิวมินซีนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 2 ของการกินข้าวเช้า เบรคฟาสต์สไตล์ไทยนะครับ กินวิตามินแต่เช้าเนี่ยก็จะสดชื่นนะครับ นี่โฆษณามาก็ได้ จะได้ตังค์ ต้องติดตามช่องนี้เยอะๆ ถ้าเกิดถึงสัก 3 หรือ 4 นะก็จะพาไปขี่จักรยานกันนะครับ ไปตะลุยกัน ทุกคน ทุกคนก็จะบอกว่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้มีแต่กินอาหารเช้า ไม่จริง มีการตะลุย หรือการขี่จักรยาน หรือการตีแบดกันนะครับ
โอ้โห ช่างนั่นแน่เลย
ตอนนี้อาหารของผมยังไม่หมดเลย เดี๋ยวผมกินให้หมดรวดเดียวเลยนะครับ นี่ผมไม่กินนะ เดี๋ยวเผ็ดมากเกินไปนะครับ บ้านผมเนี่ย อยู่ที่ชลบุรี ตำบลบ้านบึงนะครับ อยู่ในป่าครับ ก็อยู่ในป่า อากาศก็จะสดชื่นนะครับ ตื่นมาก็จะเย็นเฉียบ ยิ่งตี 5 ยิ่งเย็นเลย ผมอยู่ ป.5 อายุ 11 เกิดปี 2010 เอ้ย วันที่ 18 มิถุนา 2554 นะครับ ผมจะมีช่องช่องหนึ่ง ช่องเกี่ยวกับเล่นเกมนะครับ ชื่อช่องว่า มูกิน Gaming Channel นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ชื่อคลิปไว้ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะกินให้หมดเลยนะ คอนเซปต์ของคลิปนี้ก็คือทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จก็จะกินทุเรียนเม็ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องกินข้าวให้หมดก่อน เฮ้ยทำการกินหมดแล้วครับพริกผมไม่กินนะ นี่เลยนะทุเรียนของเรานะครับ เป็นหมอนทอง
เฮ้ยวันนี้ทำเวลากันดีจริงๆเลยยังไม่4:15
โอเค นี่ โคตรใหญ่ เพราะผมจะเหลือเม็ดนี้ไว้ให้ลุงผมนะ
นี่ ฮะ ไอ้นี่ เย็นนี้อยากกินมาม่าแล้วนะมากินข้าวบ้านนะ
ถ่ายคลิปอยู่นะ
เอาเหรอ เอานึกว่าเลิกแล้ว
น้ำทุเรียนนะครับ อร่อยมากนะทุกคน
เอาทุกคนทำอะไร
จะหวาน หมอนทองจะเป็นเนื้อเส้นๆนะครับ พอเรากินเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะรู้สึกของความเป็นครีมนะครับ
อืม ว่ามันร้อน
นี่ไส้ครีมของมันนะ
มันเดือนอะไรวะไม่ใช่หน้าฝน พอฝนมันมาแล้ว ไม่ชอบร้อนนะฝนไม่ลงเลย หน้าฝนเดือนที่แล้ว ลมไม่ชอบ
คลิปแรก ถ้าเกิดคนดูเนี่ย หรือคนใหม่ๆมาดูคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมไปดูคลิปแรกด้วยนะครับ Texture ของมันคือดีมากเนี่ย
ปิดคลิปยัง
ยัง
พี่จ๋า
นี่ โอ้โห
โอ้โห มันดีคือที่หมูนะเนี่ย
ยังเม็ด ถ้าเม็ดเนี่ย คนแต่ก่อนนะครับ เขาจะเอาไปเผาแล้วก็มากินกันนะครับ แต่สมัยนี้เขาไม่แล้วนะเขาจะทิ้งกันนะครับ ก็มันก็ตามน้ำอย่างนี้เลยครับ เออกินไม่ได้จริงว่ะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้กินอะไรก็ กด คอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆด้วยบ๊ายบาย สวัสดีครับ